สวัสดีจ้าเพื่อนๆ <laughs> ยายน้องพามาเบิ่งข้าวยายน้องดูเบ้ยขี้ลายหลาย ข้าวยายน้องปีนี้แหมค่ะเพื่อนๆจ๋าเบิ่งดู เนี่ย <laughs> โอ้ย พอปูปลาหน้าน้ำไปกินเพิ่น เอ้ยเฮ็ดจั่งใดได้ก็บ่ได้เฮ็ดจั่งใดได้ก็บ่ได้ เอ้ยเพื่อนๆจ๋าเบิ่งข้าว ข้าวยายน้องดูเฮ็ดยากแต่มื้อแต่มื้อนี้เลย ทั้งๆที่น้ำบ่เคยขาดนา เอ้ย ก็เบิ่งปลาเพิ่นกินดูพู้นล่ะโกนจังปิงหางจริงๆอยู่โอ้ยเพื่อนๆเอ้ยมาเบิ่งข้าวยายน้องเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาย่างพาย่างเลาะเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ๋าย่างเลาะเบิ่งข้าวเนาะ อ่าขอโทษเด้อค่ะเด้อ <laughs> เดี๋ยวยายน้องพาย่างเบิ่งเลาะนา เบิ่งข้าว โอ้ยขี้ร้ายหลายเพื่อนๆเอ้ย บ่คือข้าวบ้านเพิ่นเด้อ กับ เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะข้าวยายน้องอะ แต่ที่ยายน้องว่าข้าวเป็นหยังข้าวยายน้องมันบ่งามปีนี้มันบ่เป็นตาเบิ่ง บ่เป็นตาเอาเฮ็ดยากหลาย เฮ็ดยากแท้ๆเพื่อนๆจ๋า ยากมาตั้งแต่มื้อไถ เออไผ่อันนี้ยายน้องก็กำลังนั่นอยู่ ไผ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไผ่เพิ่นก็สิใหญ่ดอกจักหน่อยนี่เนาะค่ะเนาะเบิ่งดู ปลากินเนาะค่ะเป็นปลากินปลาเยอะค่ะตรงนี้ปลามันเยอะ ปลากินข้าวพู้นล่ะ พู้นล่ะโกนจ้างปางจริงๆอยู่ <laughs> ขนาดอุตส่าห์ซ่อมอุตส่าห์นั่น ก็ยังบ่ได้บ่ได้ดีอยู่ค่ะซ่อมแล้วก็มาซ่อมหลานำแหน่นั่นล่ะเนี่ย ก็เลยบ่งาม เลยบ่งามเลยบ่ดีเท่าที่ควรน่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าก็เอ้าพอได้แนวมันไว้ พอได้กินข้าวกินน้ำไปเนาะ ได้กินนิดๆหน่อยๆก็เอามัน เราบ่ได้ตั้งใจว่าสิเฮ็ดค้าเฮ็ดขายดอกเฮ็ดไว้พอได้อยู่ได้กินซื่อๆค่ะเพื่อนๆจ๋า โอ้ยเนาะ ข้าวยายน้องแหม ขี้ร้ายหลาย <laughs> โอ้ยมาเห็นข้าวแล้วก็ได้ อ่อนซอนข้าวเจ้าของเนาะค่ะเพื่อนๆพู้นล่ะ อ่าได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นล่ะเนาะมันก็นี่แล้วตอนนี้เพิ่นก็กลมเพิ่นก็กลมก็สวยก็ม่านข้าวม่านท้องเบิดแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋า ข้าวม่านท้องแล้วค่ะ อืม เอา นี่ล่ะเราก็บ่เฮ็ดแล้วก็ยายน้องก็บ่ได้อยู่ดูแลก็ให้แต่ตาเลาอยู่เบิ่งผู้เดียวนะคะ ค่ะซึ่งตาเลาก็ตัดหญ้าตัดหยังของเลาค่ะเลาก็เฮ็ดทำความสะอาด อ่านี่ล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋ามื้อนี้ยายน้องลงมาส่องเบิ่งข้าวอยู่นาค่ะ มาเบิ่งแล้วก็จั่งซี้ล่ะก็เลยบ่คุ้ม บ่สม บ่สมบ่สมปีเนี่ย ก็เบิ่งปีหน้าเนาะค่ะเนาะเบิ่งปีหน้ามันสิเป็นจั่งใดปีนี้ก็เอาจั่งใดก็จั่งซั้นล่ะเนาะค่ะเนาะตามมีตามเกิดล่ะมันได้จั่งซี้ล่ะเด้เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ๋า มันได้จั่งซี้ก็จั่งซี้แหล้วนะ บ่งามคือข้าวทางเพิ่นบ่งามคือข้าวทางเพิ่นที่ยายน้องว่านั่นล่ะค่ะเพื่อนๆเบิ่งแล้วโอ้ยบักข้าวเพิ่นมางามแต่เนาะบักข้าวโตมาคือบ่เข้าท่าเนาะบ่เข้าท่าเนาะเพราะว่าแถวทางบ้านยายน้องมันแล้งค่ะมันแล้งทั้งๆที่น้ำยายน้องก็บ่ได้แล้งบ่ได้หยังบ่ได้ขาดความแล้งความหยังจักเม็ดเด้แต่มันก็ยังแล้งยังบ่ได้บ่ได้ บ่บ่เท่าที่ควรค่ะเพื่อนๆจ๋า อ่า ซึ่งเพิ่นก็ตอนนี้เพิ่นก็กำลังท้องนั่นล่ะข้าวท้องแล้วค่ะเพื่อนๆ ค่ะ มาส่องเพื่อนๆเบิ่งค่ะมีโอกาสได้ลงมานาก็เลยมาส่องมาส่องเบิ่งข้าวอยู่นานะคะเนาะเบิ่งเบิ่งหม้องทางทางใต้นี่เบิ่งดูว่ามันเป็นจั่งใด เบิ่งทางใต้นะคะเพื่อนๆ ค่ะก็โดนๆก็ยายน้องก็ได้ลงมาจั่งซี้ล่ะค่ะคันบ่ลงมาก็ บ่ได้เห็นเบิ่งดูแต่ว่าข้างล่างนี่ก็ ก็ไคอยู่ดอกค่ะไคไคแหน่อยู่นี่ ค่ะโอ๊ยตายขอโทษขออภัยค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ตรงข้างล่างนี่ไคอยู่ ไคอยู่ค่ะข้างล่างนี่ตรงไคแต่ว่าตรงข้างบนนี่มันปลามันเยอะคือว่าล่ะเนาะแต่ว่าข้าวมันก็บ่เสมอกันเพราะว่ายายน้องได้มาซ่อมเพราะมันตายไงค่ะข้าวตายแล้วเรามาซ่อม อ่า ข้าวตายแล้วเรามาซ่อมน่ะค่ะเพื่อนๆจ๋ามันก็เลยได้จั่งซี้ค่ะอ่าได้จั่งซี้ก็ยังดีอยู่เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ๋าก็ไคเติบไคเติบเนาะค่ะ ก็ไคอยู่ค่ะ ก็ไคอยู่ค่ะหั้งบ่เท่าที่ควร อ่าก็จั่งใดก็จั่งซั้นล่ะเนาะค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะพาเพื่อนๆเรามาส่องเบิ่งข้าวเรานี่ค่ะค่ะข้าวเราข้าวเราข้าวเราเพื่อน <laughs> นี่ล่ะข้าวเราเนาะค่ะเพื่อนๆจ๋าโอ้ยแต่ก็ไคเด้อเนี่ยในข้าวเจ้าน่ะค่ะข้าวเหนียวนี่ขี้ร้ายหลาย จ้านี่เพิ่นก็ห่าลางกอเพิ่นก็ยิงแข้วยิง คางแหน่แล้วล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าเพิ่นก็ยิงแข้วแล้วล่ะแต่ว่าทางไอ้ ภาคเหนือทางบ้าน น้องกีข้อยเนาะโอ้ยทางบ้านเพื่อนพวงแก้วเนาะเพิ่นเพิ่นสิได้เกี่ยวแล้วค่ะแต่ว่าข้าวยายน้องก็หาก็ได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ ค่ะได้ส่ำนี้ค่ะเพื่อนๆจ๋าเอาได้ส่ำใดก็เอามัน <laughs> ย่างไปเรื่อยๆเนาะค่ะย่างเบิ่งไปเรื่อยๆก็ขอโทษเด้อค่ะเด้อคันถ้า ภาพมันสิแกว่งสิไกวก็ได้ค่ะเพราะว่าแดดก็ร้อนค่ะ แดดร้อนก็ก็การ ย่างการส่องก็อาจสิ บ่ได้ดีเท่าที่ควรนะคะเพื่อนๆจ๋าก็ขอโทษขออภัยนะคะเพื่อนๆ จ้าค่ะค่ะคือก็ยายน้องก็พาเพื่อนๆมาส่องเบิ่งข้าว ข้าวยายน้องนี่ล่ะค่ะว่ามันบ่มันบ่ดีมันบ่งามค่ะมันบ่งามเท่าที่ควรนะคะเพื่อนๆจ๋าค่ะส่องเพื่อนๆเฮาเบิ่งนะคะ อืม นะคะเฮาก็มาเบิ่งเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำเฮาค่ะมันสิเป็นจั่งใด ค่ะซึ่งช่วงนี้เพิ่นก็กำลัง ท้องเพิ่นท้องแล้วเพิ่นก็ ก็ตรงข้างล่างนี่ก็ไคไคแหน่อยู่แต่ว่าตรงข้างบนนั่นน่ะตรงไอ้ ไอ้ข้างบนนั่นล่ะค่ะ ปลาก็กินเนาะ ปลาก็กินนำ ปลาก็กินก็เลย เป็นวางเป็นวางไปค่ะ เอาซ้ำใดก็ซ้ำนั่นแหละเนาะค่ะเนาะ ก็ธรรมชาติเนาะค่ะธรรมชาติมันแล้งก็จักสิว่าจั่งใดมันแล้งแล้งมันเฮาสิสูบน้ำใส่ได้ก็คือเก่า เฮาสิสูบก็ ทั้งๆที่น้ำเฮาก็มี สูบลงก็ได้ส่ำนี้ล่ะค่ะเพื่อนๆจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวยายน้องขอโทษนะคะที่ยายน้องพยางยางสีเร็วๆเนี่ยบ่หยังมันฮ้อนแดดฮ้อนแดดแล้วบัดนี้ก็โทรศัพท์ฮ้อนถ้าโทรศัพท์ฮ้อนเนี่ยเขาก็หยุดหยุดทำงานค่ะ โทรศัพท์ยายน้องหยุดทำงานเลยค่ะถ้าถ้าเพิ่นเกิดความฮ้อนปั๊บเพิ่นจะบอกเลยว่าเพิ่นเพิ่นฮ้อนเกินไป เพิ่นจะหยุดนะคะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวยายน้องฟ้าวย่างย่างมาหาห่มหาเงาให้เพิ่นได้อยู่ในห่มจักหน่อยเนาะเนาะ มันแดดฮ้อนค่ะเดี๋ยวจะใส่ซองให้เพื่อนๆนะเบิ่งได้เต็มที่ว่าข้าวยายน้องมันเป็นจั่งใดยายน้องเจ้าก็ว่าข้าวยายน้องบ่งามบ่สวยค่ะตำนี้แหละค่ะเพื่อนๆจ๋าขอโทษขออภัยนะคะ ภาพก็สิบ่นิ่งบ่หยัง ค่ะ นะครับเพื่อนๆจ๋าข้าวข้าวข้าวอยู่นาเนี่ยค่ะข้าวนายายน้องนะคะบ่บ่งามบ่สวยบ่สวยเท่าที่ควรค่ะเพื่อนๆค่ะมันก็ได้ส่ำมันก็อยู่ส่ำนี้แหละค่ะก็ที่ยายน้องว่าล่ะค่ะเพราะว่าความแล้งความแล้งของดินฟ้าอากาศ นาเพิ่นก็เป็นเป็นคือกันเด้อค่ะนาเพิ่นบ่แม่นแต่ว่าเป็นแต่ของนาของยายน้องมันเถาะสำหรับบ้านแถวนี้นะคะสำหรับหมู่บ้านแถวนี้นะคะ สำหรับหมู่บ้านแถวนี้เพิ่นก็จะเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะเป็นจั่งซี้แทบแทบทุกทุกนาทุกแปลงทุกทุ่ง ทุกหม้องค่ะแต่ว่าหม้อง ไอ้ มัน มันมันมันเป็นนำสภาพ พื้นที่สภาพอากาศอีหลีค่ะแต่ว่าก็ได้ส่ำนี้ก็ดีดีไปอย่างหนึ่งว่าเวลาเพิ่นไอ้ไอ้ออกฮวงออกหยังมาแล้วเพิ่นบ่ล้มเด้อค่ะข้าวถ้าเป็นจั่งซี้บ่ล้ม เฮ็ดจั่งใดก็บ่ล้มค่ะแล้วก็สิจะเกี่ยวง่าย เกี่ยวง่ายนะคะก็ถือว่านี่ก็ถือว่าดีดีเติบดีไปเติบหนึ่งอยู่สำหรับแปลงนี้นะคะแต่แปลงข้างบนที่ว่าบ่ดีก็บ่ดีเพราะว่าปูปลานาน้ำเพิ่นกินเพิ่นกินค่ะปลาปลาเพิ่นกินข้าว มันมีปลาที่กินข้าวนะคะ อ่าที่ยายน้องซ่อมลงสิมันเพิ่นก็ไปกัดไปกิน ตาเลาก็ว่าอยู่แต่ว่าว่ามีปูนี่บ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 ่ค่อยเยอะหรอกค่ะปูแต่ว่าปลามันเยอะเพราะว่าข้างบนน่ะปลา <laughs> ตา ที่ยายน้องเว้าล่ะตาซื้อปลาปล่อย ไอ้ไอ้ นาน้อยๆนาเท่านั้นแหมปล่อยปลาสี่พันห้าร้อยบาทนะคะ ซื้อปลาสี่พันห้าร้อยบาทลงหม้องเดียวเบิด ยายน้องก็หัวเนาะโอ้ยมันเนาะว่าจะดอกจังได๋มากระดอกกระเดียแถวจะดอกบ่องน้อยๆนึงบ่คันเท้าลงตรงสระใหญ่พุ่นยายน้องก็บ่บ่คือจะหัวปานใดดอกกันว่าอ้าวแล้วมาลงน้อยๆนี่แหม่บางทียายน้องเก็บปลาทั้งๆที่ปลาขอนปลาหยังช่วงเพิ่นเกี่ยวข้าวนะคะเพิ่นเกี่ยวข้าวเพราะว่าเพิ่นไอ้ปลามันจะขอนเนาะค่ะหลังจากเกี่ยวข้าวแล้วปลาขอนอยู่นำไอ้นี่แหละอยู่นำไอ้ทงไร่ทงนาเฮาเนี่ยค่ะซึ่งก็ที่ยายน้องเคยเก็บเก็บเอาปลาขอนขึ้นไปปล่อยยายน้องก็ปล่อยไว้หั่นล่ะค่ะปล่อยลงหั่นปล่อยลงสระตรงนั้นเพราะว่าสระตรงใต้ตรงนั้นยายน้องสิบ่ให้สิบ่ให้เพิ่นเพิ่นแห้งน้ำนะคะเพื่อนๆจ๋าอ่ะตรงนี้เป็นข้าวเจ้านะคะเดี๋ยวส่องไปทางข้าวเหนียวแล้วค่ะส่องไปทางข้าวเหนียวแต่ว่ายายน้องก็สิส่องไปทางไกลเอาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าไอ้ไอ้ไอ้มันแดดค่ะเอาเอากล้องเฮาไปสู่แดดบ่ได้กล้องเฮาไปสู่แดดบ่ได้ค่ะเพิ่นข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็ได้ก็จังสีจังสั้นล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าอันนี้อันนี้ข้าวเจ้าค่ะที่ยายน้องส่องเนี่ยอ่ามันเป็นข้าวข้าวสองอย่างนะคะอันนี้ข้าวเจ้าเดี๋ยวส่องส่องไปทางข้าวเหนียวเดี๋ยวยายน้องเบิ่งกล้องก่อนว่ามันนี่เป็นจังไดค่ะเดี๋ยวค่ะค่ะอ๋อพุ่นพูนข้าวเหนียวข้าวเหนียวนะคะอยากย่างไปใกล้ๆเนาะไปย่างไปเบิ่งข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะแต่ย่างไปเบิ่งแป๊บนึงเนาะค่ะแต่ว่าอยู่โดนบ่ได้ <laughs> อยู่โดนบ่ได้ค่ะเพื่อนๆจ้าย่านย่านโทรศัพท์ฮ้อนมันฮ้อนมันแดดค่ะบ้านเพิ่นตกอยู่แต่ว่าบ้านนี่แดดแล้วค่ะแดดฮ้อนหลายจ้านี่ก็ซ่องนี่ล่ะข้าวเจ้าข้าวเจ้าก็สิตรงนี้ล่ะค่ะก็คงสิก็สิไข้ขึ้นก็เป็นตรงนี้ล่ะค่ะไข้แน่ค่ะก็สมที่เฮาเฮ็ดยากอยู่ค่ะก็จ้างคนซ่อมหลายที่เพิ่นตายเพิ่นตายไปเยอะแล้วค่ะเพิ่นตายไปเยอะแต่ว่าข้าวเหนียวนี่ก็บ่บ่เท่าที่ควรค่ะสำหรับข้าวเหนียวแต่ว่าก็ก็ยังดีอยู่ค่ะต้นข้าวนี่สิบ่สูงนะค่ะต้นข้าวยายน้องบ่สูงต้นข้าวยายน้องบ่สูงอันนี้เป็นข้าวเจ้านะคะข้าวเจ้า <laughs> มาส่องเบิ่งทงไร่ทงนานะคะเพื่อนๆจ้าส่องเบิ่งทงนาไปดูเบิ่งข้าวเจ้าเบิ่งข้าวเหนียวดูบัดนี้โอ้ยอ้าวข้าวเหนียวยายน้องแหมคือเป็นจังซี่วะค่ะนี่ข้าวเหนียวค่ะเพื่อนๆจ้าข้าวเหนียวยายน้องนี่ค่ะบ่สูงค่ะพาเพื่อนๆลงมาส่องเบิ่งทงไร่ทงนาค่ะมาเบิ่งกับมาเบิ่งท่ามกลางแดดนะคะท่ามกลางแดดควันแดดเนี่ยค่ะแดดคักแดดคักค่ะเพิ่นว่าบ้านเพิ่นฝนตกแต่บ้านยายน้องเป็นแดดนะคะ มันได้ได้ส่ำนี้ก็ได้ส่ำใดก็ตามมีตามเกิดเนาะค่ะเพื่อนๆพอได้อยู่ได้กินพอบ่ได้ซื้อเพิ่นก็เอา <laughs> ก็มันแล้งเนาะค่ะมันแล้งนี่ล่ะเฮ็ดนา ไอ้มันฝนบ่บ่เที่ยวเพิ่นเอิ้นว่าฝน ทางนี้ฝนมันบ่เที่ยวนะคะเพื่อนๆมันก็ได้ส่ำนี้ล่ะค่ะเนาะฝนบ่ทองบ่เที่ยวค่ะซึ่งก็น้ำเฮาก็เอาลงมาอยู่เฮาก็เอาลงมาใส่อยู่แต่มันก็ได้ส่ำนี้ล่ะค่ะเพื่อนๆ จ้า เมื่อได้ส่ำนี้ก็จักสิว่าจั่งใดได้ส่ำใดก็สิเอาส่ำนั้นตัว <laughs> เดี๋ยวปีหน้าจะค่อยว่ากันใหม่นะคะนะปีหน้าซึ่งยายน้องสิบ่สิบ่หว่านค่ะผู้ใดสิว่าจั่งใดยายน้องก็บ่หว่านนะคะเพราะมันเฮ็ดให้นานาเฮามันรกคือว่าล่ะค่ะยายน้องก็เลยว่าปีหน้านี่มันจั่งใดจั่งใดก็สิอดซาดำเอาเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ้าก็สิอดซาดำเอาซึ่งก็เฮ็ดนาก็บ่เยอะนะนาสามไร่สี่ไร่นี่ก็มันดำก็บ่เบิดหลายบ่พอที่สินั่นค่ะที่ก็สิให้เพิ่นดำเอาก็ซึ่ง ก็ความไอ้ความคิดน่ะก็คือ คือว่าล่ะเนาะค่ะเนาะมันก็ อยากมันเห็นมันแล้งมันแล้งหลายมันแล้งหลายแล้วมันก็เลยเฮ็ดแต่หัวปีบ่ได้มันก็เลยเฮ็ดเฮ็ดข้าวเพิ่นเอิ้นว่าเฮ็ดหล้านะข้าวหล้า ข้าวนาหล้านะคะก็ได้ส่ำนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าค่ะเอ้ยแดดร้อนค่ะเพื่อนๆแล้ว เฮาก็ย่างไปทางฮ่มเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ๋าแดดร้อน แดดร้อนคักอีหลีค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเฮาย่างย่างไปนำ นี่นะคะขอโทษนะคะเพื่อนๆจ๋าคือกับป้าอ้อยของเพิ่นก็ ก็อ้อยนี่มันมันมันก็บ่มักฝนเนาะค่ะถ้าฝนเร่งคักๆนี่เพิ่นเพิ่นก็จะล่มนะคะมันจะล่มมันจะบ่คือข้าวนะคะ ค่ะอันนี้ก็ข้าวเจ้านะคะข้าวเจ้า ที่ยายน้องให้เพิ่นมาซ่อมให้นั่นล่ะค่ะก็ไข่ไข่มันมันก็ได้ตรงนี้ล่ะค่ะก็ไข่แน่ ตรงนี้ล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋า ไข่แน่ข้าวเจ้าก็สิไข่ไข่แน่อยู่ต้นเพิ่นก็สมมาพาควรก็บ่ถึงกับสูงหลาย ค่ะเกี่ยวข้าวถ้าเกี่ยวเกี่ยวด้วยมือนี่สิเกี่ยวได้ง่ายเลยค่ะเกี่ยวมือเพราะว่าข้าวหนึ่งมันบ่ล้มบ่สูงหลายมันพอดีค่ะข้าวข้าวยายน้องก็จะพอดีนะคะเพื่อนๆจ๋าเนี่ย ค่ะพาเพื่อนๆเฮาส่องส่องเบิ่งข้าวนำนานะคะเพื่อนๆจ๋า ค่ะเบิ่งไปเรื่อยๆค่ะเบิ่งไปเรื่อยๆ ค่ะเพราะว่าที่ว่ายายน้องว่ามันบ่ มันมันบ่คือซุปีนะคะแต่ก็ก็ยังดีดีดีอยู่ค่ะไคอยู่ ก็ดีดีไปจั่งหนึ่งอยู่ค่ะ แต่ว่าคือว่าช่วงนี้เนี่ยเพิ่นก็ยังยังกำลังกำลังยิงเขียวเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะค่ะเนาะ ภาษาบ้านเฮาเพิ่นว่าข้าวกำลังยิงเขียวนะข้าวข้าวมันตั้งท้องหรือข้าวมานท้องนะคะเพิ่นเอิ้นเนาะค่ะเพิ่นก็กำลังยิงเขียว <laughs> กำลังสิออกกำลังสิออกฮวงนะ <laughs> ก็สิกำลังก็สิออกฮวงนะคะก็ขอโทษนะคะที่กล้องก็อาจสิสั่นไหวเพราะว่ายายน้องพาเพื่อนๆเฮาย่างนะคะ ค่ะการย่างมันก็ธรรมดาเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ๋าก็ขอโทษขออภัยนะคะค่ะค่ะมาส่องข้าวในนานะคะเพื่อนๆ ส่องเบิ่งว่าข้าวในนาเฮามันเป็นจั่งใดค่ะมันก็ ก็หม้องงามหม้องบ่ค่ะเอ้า ค่ะธรรมดาธรรมชาตินะคะนี่คือธรรมชาติของเพิ่น อ่า ธรรมชาติของเพิ่นนะคะค่ะ เอาเดี๋ยว แดดก็กำลังสิร้อนอืมเดี๋ยวเข้าห่มจักแป๊บนะคะเออนี่ก็ต้น นี่ก็ต้นไอ้ไอ้ไอ้ สะเดานะคะต้นสะเดาที่ยายน้อง เอาจงไว้นะคะเพิ่นก็บ่ได้ปลูกแล้วค่ะนี่เพิ่นเกิดเพิ่นเกิดของเพิ่นเองค่ะเฮาอ่าเก็บไว้เฮาเอาไว้มันก็มันก็งามนะคะ มันก็งามค่ะก็เป็นฮ่มเป็นเงาได้ค่ะเนี่ย ต้นสะเดา ค่ะที่อยู่ข้างอยู่ข้างนี่ล่ะอยู่ พอมัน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 บ่ได้กีดหนทาง มันบ่ได้กีดหนทางค่ะ มันก็อยู่ขอบอยู่ขอบ อยู่ขอบงานนาก็ลักษณะคล้ายๆกับเฮาปลูกล่ะค่ะโอ้ยเนี่ยมันหม้องสถานที่เพิ่นอยู่นี่เหมาะเหมาะเจาะค่ะเหมาะเจาะแล้วก็เป็นฮ่มเป็นเงาได้พอดีค่ะค่ะซึ่งก็ถนนหนทางที่ยายน้องเฮ็ดไว้เตียงไว้ก็นี่แหละค่ะ มันก็ได้เที่ยวไปได้ค่ะมันก็จะบ่กีดบ่กีดทางทางรถทางลาก็แล่นไปได้ถึงแม่นสิต้นใหญ่ก็ไปได้อยู่ค่ะไปได้ไปได้สบายเลยค่ะสำหรับต้นไอ้สะเดาต้นนี้นะคะเนี่ยก็เป็นฮ่มเป็นเงาให้เราได้เซาได้พัก ยามมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ได้พักได้เซาตรงนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า ค่ะ <laughs> มาเบิ่งเพิ่งพ่อใหญ่นี่เอาไส้มาห้อยไว้ เอาไส้ เอาไส้มาห้อยมาห้อยไว้ต้นไม้ เอ้ยก็เลยว่าเก็บเบิ่งดู <laughs> หม้องหม้องเก็บสิ่งเก็บของเด้อหม้องห้อยห้อยไส้ <laughs> เอาไส้มาห้อยค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่ล่ะค่ะเบิ่งดูหม้อง หม้องยายน้องมาหลกดำมาหลกข้าวดำมันก็มันก็บ่ใหญ่ส่ำหมู่เนาะค่ะเพราะว่ามันมันมันบ่ทันเขานี่เด้นี่เด้ยังเป็นนี่อยู่เออ <laughs> เพิ่นยังบ่บ่แผ่บ่เป็นกกเป็นกอเพราะมันหลาจังไดค่ะตอนมาซ่อมอะ ตอนที่ยายน้องมาซ่อมก็เอิ้นว่าซ่อมหลาพ่น ค่ะซ่อมข้าวซ่อมหลาหลาย ซ่อมหลาหลายข้าวก็เลย ก็เลยได้ส่ำนี้นะคะ เพราะว่ามัน มันหลาแล้ว <laughs> ก็มาซ่อมจนเลาะเลาะสิไอ้ไอ้ จนให้ว่ากลางพรรษาแล้วค่ะเนาะมาเข้ามาเอาข้าวซ่อมตัวนี้แล้วก็กลางพรรษา ค่ะเพราะว่าเฮาก็ลกลกไปซ่อมทั้งพุ่นอยู่ค่ะลกไปก็ได้ส่ำนี้ก็เอามันไปโอ้โทษโทษโทษค่ะเพื่อนๆจ๋าค่ะลกลกมันไปซ่อมไปซ่อมงานทั้งเทิงนั่น จ้ะเพื่อนๆ จ้ะมื้อนี้ก็พอดีก็ยายน้องก็เลยลงมามาธุระมาธุระ อ่าไปธุระ ไปธุระที่อำเภอเฮาพุ่นล่ะอยู่อำเภอไปธุระอำเภอนะคะไปแล้วก็ยายน้องก็เลยมาแวะนา แวะก็มาเบิ่งนามาเบิ่งข้าวนะคะพาเพื่อนๆข่อยไปเบิ่งข้าวกันกันนะเป็นจั่งใดข้าวว่าซั่นเนาะค่ะข้าวก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะหม้อง หม้องสูงหม้องต่ำหม้องงามหม้องขี้ร้ายเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าสกาพาเพื่อนๆเฮามาส่องเบิ่งจั่งซี้ล่ะค่ะ ค่ะ ซึ่งก็เพิ่นก็เพิ่งจะตั้งท้องนะคะตั้งท้องยังบ่ทันได้ยังบ่ทันออกฮวงค่ะบ่ทันออกฮวงแล้วก็ เพิ่นก็เริ่มมาลังกกลังกอเพิ่นก็เริ่มสิยิงแขวยิงคางแล้วอันเถาะเพิ่นเอิ้นเขายิงแขวนะคะเขายิงแขวเขาเพิ่นสิเพิ่นสิคลอดฮวงคลอดนี่แล้วอันเถาะค่ะนี่ล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าเพิ่นก็เพิ่นก็อุ้มท้องเพิ่นก็สินั่นแล้วค่ะก็ พอดีก็เลยพาเพื่อนๆเฮามาส่องมาส่องข้าวในนาเฮานะคะเพื่อนๆจ๋า ค่ะ มาเบิ่งมาเบิ่งไอ้ไอ้ไอ้ ข้าว ข้าวที่ <laughs> งาม งามได้ส่ำนี้นะก็งามได้ส่ำนี้ค่ะเพื่อนๆจ๋าเอาได้ส่ำใดก็มันก็สิได้เอาตัวเนาะค่ะได้ส่ำใดเฮาก็สิได้เอาตัวเอ้ย เนาะบาดเมียงเสียของเอ้ย <laughs> งามส่ำใดก็เอาส่ำนั้นล่ะเนาะค่ะค่ะตามมีตามเกิดค่ะ <laughs> มีได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นล่ะ เสียงป่าโอ้ป่าในป่าป่าเยอะนะคะจักหน่อยนี่ก็ป่าขอนเนาะบัดเฮาอั่นเกี่ยวเฮาหยังเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำของเราป่าขอนก็สิคักอยู่ล่ะค่ะคักอยู่ค่ะซึ่งน้ำช่วงนี้เพิ่นก็ลดบ่ทันลดน้ำดอกค่ะต้องเข้าเข้าเพิ่นคลอดออกมาคักๆซะก่อนเพิ่นจั่งค่อยสิลดนะคะเพราะว่าน้ำตอนนี้ก็ก็ยังก็ยังมีเหลือเพราะว่าฝนฝนมันมาลากลงให้นะคะฝนเพิ่นเอิ้นว่าฝนลากหลาลงให้ก็ถ้าฝนมันเบิดไปช่วงนี้แล้วก็ก็สิคือสิพอดีค่ะถ้าถ้าฝนเบิดไป เบิดไปเพราะว่าแล้วก็น้ำในสระพ่อใหญ่ก็เอาไว้เต็มอยู่น้ำสระก็ได้อยู่ว่าพ่อใหญ่เจ้าคือเอาน้ำลงสระหลายแท้คือบ่หยุดคือเจ้าคือบ่หยุดน้ำไว้ฝนฝนก็ตกว่าซั่นจักแล้วบัดน่ะอ้าเจ้าก็ได้ว่าซั่นดอกเออก็เลยเออเอามันเต็มแล้วก็เตือนระวังเอาระวังก็พอปล่อยออกลงมาได้เจ้าก็ค่อยๆปล่อยลงเรื่อยๆเด้อซั่นดอกอย่าให้ อย่าให้เพิ่นไอ้ ไอ้ ได้ล้นไอ้ได้เฮ็ดให้ อันคูห้วยคูสาเฮาพังว่าซั่นดอกค่ะก็ก็คุยกันก็เว้ากันก็เพราะว่ายายน้องก็ขึ้นไปอยู่บ้านไปอยู่ดงไปอยู่เทิงเขาไปอยู่เทิงเขาโดนแล้วค่ะ ค่ะก็ตั้งแต่พุ่นล่ะตั้งแต่ทำบุญตั้งแต่บุญข้าวสากพุ่นล่ะค่ะยายน้องไปนะคะตั้งแต่ตั้งแต่บุญข้าวสากหลังจากเข้าบุญบุญข้าวประดับดินแล้วยายน้องก็ไปกับบุญข้าวสากค่ะค่ะไปบุญข้าวสากแล้วก็ยังบ่ทันได้มาก็จนเพิ่นก็จะออกพรรษาออกพรรษาแล้วก็จะมีการ เพิ่นก็จะเฮ็ดบุญไอ้ฉลองประตูโขงอยู่วัดน่ะค่ะค่ะซึ่งก็ยายน้องก็จะต้องได้ร่วมบุญร่วมหยังเพิ่นซะก่อนค่ะตอนนี้ก็คือลงยังมามาบ่ทันได้ค่ะเฮ็ดจั่งใดก็ลงมาบ่ได้ค่ะก็ปล่อยให้ตาเลาเบิ่งเลาดูแลของเลาไปผู้เดียวจั่งซี้ล่ะค่ะไหนๆเลาก็ดูแลของเลาไปให้เลาเบิ่งไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะได้ส่ำใดเราก็เอาส่ำนั้นล่ะเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะค่ะมันก็บ่งามความงามของเพิ่นก็ได้ส่ำนี้นะคะงามบ่ได้เท่าที่ควรพอปานใดดอกก็เอา ค่ะ ค่ะก็สิไปเปรียบเทียบกับข้าวเพิ่นทั้ง ไอ้นี่เพิ่นก็เปรียบเทียบบ่ได้นะคะ ก็นี่ล่ะค่ะก็จั่งซี้แล้วจักอีกจักหน่อยค่ะไอ้ออกพรรษานี่ออกพรรษา ออกพรรษาแล้วก็จะก็จะเป็นการลอยกระทงเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ๋าก็จะเป็นลอยกระทงซึ่งช่วงลอยกระทงก็คือช่วงที่เพิ่นเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำกันล่ะค่ะช่วงลอยกระทงอ่าเพิ่นก็สิได้ลงหลังจากลอยกระทงแล้วเพิ่นก็ลงเกี่ยวข้าวนี่คือคือคือทางบ้านยายน้องเด้อค่ะเด้อค่ะเพราะว่าข้าว มันเป็นข้าวนาปีข้าวนาปีที่ ไอ้ เพิ่นมันมันจะมีข้าวเพิ่นเอิ้นข้าวข้าวเว้าเรื่องข้าวนี่มันจะมีข้าวดอเนาะค่ะเนาะข้าวดอข้าวดอนี่มันก็ มันก็จะจะเก็บเกี่ยวได้เร็วค่ะหรือทางทางภาษาภาคกลางเพิ่นเพิ่นก็เอิ้นว่าข้าวเบาเนาะค่ะทางทางบ้านเราเราเอิ้นข้าวดออ่าทางภาคกลางเพิ่นเพิ่นจะเอิ้นว่าข้าวเบาค่ะข้าวเบานี่เพิ่นก็ก็ทางเราเพิ่นก็เฮ็ดอยู่ผู้ลางคนเพิ่นก็เฮ็ดค่ะเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดข้าวเบาเพิ่นเฮ็ดข้าวดอเพิ่นเฮ็ดเพื่อว่าไว้ถ้ากินเร็วนะคะกินเร็วข้าวดอค่ะอ่าข้าวดอนี้เพิ่นก็จะได้เกี่ยวกันได้เกี่ยวกันแล้วล่ะค่ะข้าวดอเริ่มเกี่ยวกันล่ะค่ะสำหรับข้าวดอนะคะบัดนี้ก็จะมีข้าวไอ้ข้าวกลางค่ะก็จะมีข้าวกลางอีกรุ่นหนึ่งนะคะค่ะข้าวข้าวนี่จะมีอยู่อยู่อยู่สามรุ่นนะคะก็มีรุ่นข้าวกลางข้าวกลางนี่ก็เพิ่นก็เพิ่นก็นี่มาก็หลังจากข้าวดอหลังจากข้าวดอเก็บเกี่ยวข้าวดอแล้วข้าวกลางเพิ่นก็จะเริ่มเพิ่นก็จะเริ่มออก ไอ้เพิ่นก็จะเริ่มแก่นะคะเพิ่นก็จะเริ่มแก่สำหรับข้าวกลางนะคะเนาะ อ่าทางซึ่งทางไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ ทางไอ้ไอ้ภาษากลางเพิ่นล่ะค่ะเพิ่นเอิ้นไอ้ไอ้ซึ่งเฮาเฮาได้ว่าเอิ้นเอิ้นกันว่าข้าวข้าวกลางข้าวกลางต่อจากนั้นก็มาเป็นข้าวปีแล้วค่ะเนี่ยนี่คือข้าวปีข้าวนาปีนะคะค่ะที่ที่ยายน้องส่องอยู่นี่คือข้าวข้าวยายน้องนี่คือข้าวนาปีนะคะข้าวนาปีก็ซื้อก็จะไปเก็บเกี่ยวพุ่นล่ะค่ะช่วงไอ้ เดือนพฤศจิกาโอ้ยป่าไหม ค่ะช่วงเดือนพฤศจิกาค่ะอ่าช่วงไอ้ เพิ่นเอิ้นเดือนเดือนสิบสองนะคะเดือนสิบสองเกี่ยวข้าวเดือนสิบสองลอยกระทงค่ะหลังจากไอ้ เพิ่นก็ทำบุญทำบุญลอยกระทงแล้วก็เริ่มลงกันล่ะลงลงเกี่ยวข้าวกันค่ะค่ะสำหรับไอ้ทางทางบ้านยายน้องนะคะเด้อก็คือเดือนสิบสองเดือนสิบสองก็เกี่ยวอ่าตอนนี้ก็คือเดือนสิบเอ็ดนะคะตอนนี้เดือนสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดนี่ก็คือเดือนที่ จะออกพรรษาค่ะเป็นเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดก็ออกพรรษานะคะออกพรรษาลาพระเจ้าแล้วก็มันก็จะมา เต้ากันเข้ากันเริ่มเริ่มออกหลังจากออกพรรษานะคะหลังจากออกพรรษาออกพรรษา แล้วก็เข้าก็ ก็ออกฮวงออกออกฮวงแต่แต่เพิ่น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 จะยังบ่ทันได้แก่เพิ่นเอิ้นข้าวบ่ทันแก่ข้าวบ่ทันเหลืองข้าวบ่ทันสุกนะคะเพิ่นเอิ้นนะคะข้าวบ่ทันสุกบ่ทันเหลืองค่ะข้าวจะไปเริ่มสุกเริ่มเหลืองคือเดือนสิบสองนะคะคือเดือนสิบสองค่ะหลังจากที่ไอ้บุญลอยกระทงเพิ่นเฮ็ดลอยกระทงเรียบร้อยก็ลงกันล่ะค่ะลงเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำค่ะจากหลังจากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำกันเรียบร้อยก็เฮ็ดหยังอีกวะน่ะค่ะ ตัดอ้อยแต่บาดเนี่ยค่ะสำหรับไอ้ ไอ้ชาวไร่ชาวนาทั้งทั้งแถวบ้านยายน้องนะครับต่อไปก็คือการตัดอ้อยบัดเนี่ยค่ะหลังจากที่เขาแล้วนะเขานาเขาหน้าป่าแล้วเพิ่นเอิ้นเนาะเขาหน้าป่าแล้วก็เริ่มตัดอ้อยตัดหยังกันค่ะตัดอ้อย ตัดอ้อยเข้าโรงงานตัดอ้อยขายกันแล้วค่ะบาดเนี่ยค่ะนั่นก็คือหน้าเก็บเกี่ยวของอ้อยกันนะคะแล้วก็หลังจากที่ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำหลังจากแล้วข้าวแล้วน้ำก็แล้วนะคะแล้วเพิ่นเอิ้นแล้วข้าวแล้วน้ำนะคะแล้วข้าวเรื่อยแล้วน้ำก็เดือนเดือนสิบสองเดือนสิบสองนี่ช่วง ช่วงปลายปลายเดือนเพิ่นก็เริ่มเริ่มเริ่มตัดอ้อยกันแล้วค่ะเริ่มตัดอ้อยเพราะว่ากลางเดือนกลางเดือนสิบสองก็คือลอยกระทงนะคะลอยกระทงกลางเดือนสิบสองมันบ่ค่ะค่ะเพิ่นก็ใช้เวลาช่วงนั้นคือเกี่ยวข้าวปลายเดือนปลายเดือนก็คือเริ่มแล้วบัดนี้ค่ะเริ่ม ช่วง ช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ยค่ะนี่แหละค่ะเพิ่นก็จะเริ่มเริ่มตัดอ้อยกันก็ลงมือกันตัดอ้อยกันค่ะเพราะว่าก็หน้าแล้งพอดีเพิ่นก็จะตัดอ้อยสำหรับไอ้ที่เพิ่นใช้แรงงานคนเพิ่นก็ใช้คนตัดค่ะเพิ่นก็ตัดก็แรงงานคนก็จะตัดไปเรื่อยๆแรงงานรถมันก็เรียงคิวกันเนาะบาดเนี่ยอ้ายอันใดก็มีท่ากันเรียงคิวกันเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะอัน นี่ก็คือการเขาก็สิได้ตัดอ้อยตัดหยังค่ะก็คือ มันก็เป็นช่วงช่วงเดือนสิบสองก็คือบุญลอยกระทงเฮาล่ะค่ะบุญลอยกระทงมาเนี่ยค่ะเดือนสิบสองก็มาเดือนอ้ายเดือนนี้ไปล่ะไล่กันเป็นเป็นไอ้สเต็ปสเต็ปของแต่ละเดือนไปค่ะก็แต่ก็คือมันก็มาเข้าในฮีตสิบสองของสิบสี่เฮาอยู่คือเก่านะคะเพื่อนๆจ๋าค่ะนั่นล่ะค่ะเฮาก็คอยศึกษาคอยคอยเรียนไปนะคะสำหรับฮีตสำหรับคองของไอ้ เฮาไอ้ชาวพุทธนะคะค่ะเพื่อนๆค่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าซึ่งก็มาถึงตรงนี้แล้วค่ะค่ะยายน้องก็สิได้พาเพื่อนๆได้ ลงไลฟ์ไว้เพียงแค่นี้นะคะยายน้องก็ขอขอบคุณค่ะขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่มาให้กำลังแรงใจแก่ยายน้องค่ะค่ะซึ่งก็ กำลังแรงใจตรงนี้ก็ได้มาเสริมมาสร้างให้ ยายน้องได้ มีความแข็งแกร่งมีความมั่นคงในการที่จะเฮ็ดการเฮ็ดงานเฮา ในสายของ การในโลกโซเชียลของเฮานี่ต่อไปนะคะนี่แหละคือกำลังแรงใจก็คือคือกำลังแรงใจจากเพื่อนๆเฮานี่แหละค่ะที่มามอบให้กับยายน้องขอขอบคุณนะคะขอขอบคุณเพื่อนๆหลายๆค่ะซึ่งก็มาถึงตอนท้ายแล้วยายน้องก็สิ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะแล้วก็ขอสวัสดีนะคะเพื่อนๆจ๋า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ บายบายเพื่อนๆจ้าบายบายจ้าบายบาย